บ้านที่ทิ้งร้าง กลิ่นเน่าแปลกๆโชยออกมาจากผนังบ้าน เมื่อเจ้าของตัดสินใจทุบดูด้วยตัวเอง สิ่งที่เขาเจอ ไม่ใช่สัตว์ตาย ไม่ใช่ของเน่าเสีย แต่เป็นบางอย่างที่ยังมีชีวิต และมันรอเขาอยู่ตั้งแต่เด็ก ตาบอลลูนที่มีคำพูดอยู่ด้านในอย่ากระพริบตา เพราะเรื่องจริงที่ถูกฝังในผนังหลังนี้อาจทำให้คุณไม่กล้ากลับเข้าบ้านอีกเลย บ้านไม้สองชั้นกลางชุมชนเงียบสงบ จู่ๆกลับถูกปกคลุมด้วยกลิ่นเหม็นเน่าแปลกประหลาด เจ้าของบ้านชื่อพี่ศักดิ์ ชายวัยกลางคนผู้ใช้ชีวิตเรียบง่ายอยู่กับแมว3ตัว กลิ่นเริ่มโชยมาแต่เช้า แรกๆเขาคิดว่าเป็นหนูตาย เขาเดินสำรวจรอบบ้าน เปิดตู้เก็บของ ยกกระถางต้นไม้ แต่ทุกอย่างยังปกติ พี่ศักดิ์เริ่มรู้สึกหายใจติดขัด กลิ่นนั้นแรงขึ้น เหมือนเนื้อเน่าผสมกลิ่นเลือดจาง หาหะ เขาลองเดินเข้าไปในห้องเก็บของเก่า ห้องที่ไม่ได้เปิดมานานหลายเดือน แสงไฟสลัวๆจากหลอดนีออนเก่า เผยให้เห็นผนังที่มีคราบสีน้ำตาลคล้ำ เขายกมือแตะผนัง รู้สึกถึงความชื้นแปลกประหลาด มีบางอย่างซึมออกมา ด้วยความไม่สบายใจ เขาไปหยิบค้อนจากโรงรถ กลับมาเริ่มทุบผนังเบา หาหะ เสียง ปึ้งปึ้ง ดังก้องในห้องเงียบ ชิ้นไม้กระเด็นหลุดออก กลิ่นเหม็นเน่าทวีความรุนแรง เหมือนมีบางอย่างรออยู่ด้านหลัง ทันทีที่ไม้แผ่นสุดท้ายร่วงลง เขาถอยหลังอัตโนมัติ มีบางสิ่งหล่นลงมากระแทกพื้นเบา หาหะ เป็นถุงผ้าสีหม่นเก่าเปื้อนเลือดแห้ง พี่ศักดิ์ตัวแข็ง มือสั่น ขาสั่น เขาก้มลงช้า หาหะ คลี่ถุงออก และสิ่งที่เห็น คือโครงกระดูกมนุษย์ที่ยังมีเศษเสื้อผ้าติดอยู่ ฟันกรามยังครบ เล็บมือยาวผิดปกติ เส้นผมบางส่วนยังเกาะอยู่กับกระโหลก กลิ่นเหม็นเน่าปะทะจมูกเต็มแรง พี่ศักดิ์ทรุดลงกับพื้น หอบหายใจอย่างรุนแรง หัวใจเต้นแรงราวกับจะระเบิด เสียงลมหายใจของเขาดังชัดในห้องเงียบ เขาคลานถอยห่างจากศพ ตาไม่ละไปจากใบหน้าที่ไร้เนื้อหนัง ใครกัน มาตายอยู่ในผนังบ้านเขา เขารีบวิ่งไปที่โทรศัพท์ มือสั่นจนกดเลขผิดหลายครั้ง ในที่สุดก็โทรหาตำรวจได้ ไม่ถึง15 นาที เสียงไซเรนก็ดังมาแต่ไกล เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบทันที กลิ่นเน่าฉุนเตะจมูกทุกคน บางคนต้องเอาผ้าปิดจมูกไว้แน่น หนึ่งในเจ้าหน้าที่ก้มดูศพ แล้วเงยหน้ามองพี่ศักดิ์ด้วยแววตาประหลาด คุณบอกว่าบ้านนี้คุณอยู่คนเดียวเหรอ?
พี่ศักดิ์พยักหน้า ใช่ครับผมอยู่ที่นี่มาตั้งแต่แม่เสียเมื่อ2 ปีก่อน เจ้าหน้าที่เงียบไปครู่หนึ่ง แล้วพูดต่อว่า เจ้าหน้าที่เงียบไปครู่หนึ่ง แล้วพูดต่อว่า เสื้อผ้าที่เจอกับศพเหมือนกับยูนิฟอร์มของโรงเรียนหญิงล้วนในละแวกนี้ พี่ศักดิ์ขมวดคิ้ว โรงเรียนหญิงล้วน หมายความว่า เจ้าหน้าที่พยักหน้าเบา หาหะ เราอาจต้องตรวจ DNA เพื่อยืนยันตัวตนของศพ เสียงแมวร้องดังขึ้นจากมุมห้อง พี่ศักดิ์สะดุ้งเล็กน้อยหันไปมอง แมวของเขาจ้องที่ผนังอีกด้านไม่วางตา ผนังนั่นคุณเคยทุบไหม อีกเจ้าหน้าที่ถามขึ้น พี่ศักดิ์ส่ายหัวช้า หาหะ ไม่เลยครับผมไม่เคยเข้าไปยุ่งมันเป็นผนังเดิมตั้งแต่รุ่นแม่ เจ้าหน้าที่สบตากัน แล้วเริ่มเคาะผนังเบา หาหะ เสียงกลวง เคาะอีกครั้ง ยังกลวง กลิ่นเหม็นเริ่มแรงขึ้นอีกครั้ง แม้ว่าศพแรกจะถูกเก็บไปแล้ว เสียงไม้กรอบแกรบเบาๆดังจากด้านใน คล้ายมีบางอย่างขยับอยู่หลังผนัง พี่ศักดิ์ยืนนิ่ง หายใจแผ่ว เสียงนั้น มันไม่ใช่เสียงของหนู มันเป็นเสียงของ บางสิ่งที่ยังมีชีวิตอยู่ อยู่ข้างหลังผนังนั้น มันเป็นเสียงของ บางสิ่งที่ยังมีชีวิตอยู่ อยู่ข้างหลังผนังนั้น เจ้าหน้าที่หยุดมือทันที สายตาทุกคู่จ้องไปยังผนังด้วยความระแวง เสียงแกรกๆยังคงดังต่อเนื่อง ราวกับเล็บข่วนไม้ ช้า หาหะ ลากยาว เจ้าหน้าที่คนหนึ่งกลืนน้ำลาย แล้วค่อยๆยกไฟฉายขึ้นส่อง ลำแสงกระทบพื้นไม้ตรงฐานผนัง เห็นเศษฝุ่นขยับไหวเหมือนมีลมพัดจากภายใน ถอยออกมาให้หมด เสียงสั่งการดังขึ้น ทุกคนก้าวถอยอย่างระมัดระวัง มีเพียงเจ้าหน้าที่สองนายค่อยๆเข้าประชิดผนัง พี่ศักดิ์ยืนมองตาค้าง หัวใจเต้นแรงจนแทบได้ยิน จากในผนัง เสียงคล้ายเด็กหญิงหัวเราะเบาๆดังแทรกออกมา เสียงนั้นแผ่ว เหมือนกระซิบใกล้หู แต่ชัดเจนจนขนลุก ช่วยด้วย เสียงนั้นอีก คราวนี้เศร้าลึก ปนความทรมาน เจ้าหน้าที่ไม่รอช้า ยกชะแลงขึ้นทุบผนังทันที แผ่นไม้แตกกระจาย เผยให้เห็นช่องว่างภายในมืดมิด มีเงาบางอย่างขยับได้ ร่างเล็กๆนั่งคุดคู้ในมุมอับ ดวงตาเบิกโพลงสะท้อนแสงไฟฉาย เธอผอมจนเห็นโครงกระดูก มือเต็มไปด้วยรอยแผล และใบหน้าที่ ซีดเผือด ไร้สีเลือด แต่ยังคงมีน้ำตาไหลช้า หาหะ ริมฝีปากสั่น เธอกระพริบตาช้า หาหะ เหมือนคนที่ไม่ได้เจอแสงมานาน อย่ากลัวนะหนูปลอดภัยแล้ว เจ้าหน้าที่พูดเบาๆขณะยื่นมือเข้าไป เด็กหญิงไม่ตอบ แต่จ้องมองพวกเขา เหมือนกำลังพยายามจำว่า นี่คือความจริงหรือฝัน พี่ศักดิ์รู้สึกเหมือนอากาศในห้องหยุดไหลเวียน เขาไม่เข้าใจ ว่าเด็กคนนี้เข้ามาอยู่ในผนังบ้านเขาได้อย่างไร แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากเด็กหญิง เสียงแผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว เขายังอยู่ในบ้านนี้ ทุกคนในห้องชะงัก เงียบกริบ เจ้าหน้าที่สบตากันอีกครั้ง ก่อนหนึ่งในนั้นถามกลับเบา หาหะ ใครอยู่ เด็กหญิงชี้นิ้วไปยังประตูห้องเก็บของ มุมที่มืดที่สุดในบ้าน ก่อนจะพูดว่า คนที่ขังหนูไว้ เสียงของเธอสั่นเครือ เต็มไปด้วยความหวาดผวา พี่ศักดิ์ตัวเย็นวาบ หัวใจร่วงวูบไปที่ตาตุ่ม เขาหันมองประตูห้องเก็บของ ซึ่งตอนนี้ เปิดแง้มอยู่นิดเดียว ทั้งที่ก่อนหน้านั้น เขาจำได้ชัดว่า ปิดมันแน่นสนิท แสงไฟกระพริบ เหมือนจะดับในทุกขณะ เสียงฝีเท้าเบา หาหะ ลากยาวผ่านพื้นไม้ ช้าช้า พี่ศักดิ์หันกลับ แต่ไม่มีใครอยู่ข้างหลัง เจ้าหน้าที่เริ่มเดินเข้าประชิดประตูห้อง มือกำไฟฉายแน่น ค่อยๆยื่นไปเปิดออกเต็มบาน แสงสว่างทะลุเข้าไปในห้อง แต่มืดกว่าเดิม กลิ่นอับชื้นพุ่งออกมาอีกระลอก คล้ายกับบางสิ่งถูกซ่อนมานานหลายปี และที่มุมห้อง มีรอยมือเลอะดิน ลากเป็นทางขึ้นสู่ผนังด้านบน แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ทว่าทุกคนรู้สึกได้ ถึงสายตาคู่หนึ่ง ที่กำลังจ้องมองอยู่จากที่ไหนสักแห่งในบ้าน ทุกคนรู้สึกได้ ถึงสายตาคู่หนึ่ง ที่กำลังจ้องมองอยู่จากที่ไหนสักแห่งในบ้าน มันเย็นเยือก เหมือนถูกแช่แข็งกลางอากาศ แม้ไม่มีลม แต่ขนทั่วร่างกลับลุกสู้ เจ้าหน้าที่รีบประสานขอกำลังเสริม พี่ศักดิ์ถอยหลังพิงกำแพง มือกำเสื้อแน่นจนเหงื่อชุ่ม เด็กหญิงยังคงนั่งนิ่ง สายตาเหม่อมองไปทางเพดาน เธอเอ่ยเบาๆ ว่า เขาชอบอยู่ตรงที่ไม่มีใครเห็น ตอนกลางคืนเขาจะเดินเดินช้าๆ แล้วกระซิบข้างหู เสียงของเธอเบาจนแทบไม่ได้ยิน แต่ชัดเจนพอจะทำให้ทุกคนในห้องขยับไม่ได้ ทันใดนั้น หลอดไฟเหนือศีรษะก่อ ดับลงทันที ทั้งบ้านตกอยู่ในความมืดสนิท เหลือเพียงแสงจากไฟฉายที่สั่นไหว เพราะมือที่ถือมัน กำลังสั่น เสียงฝีเท้าเริ่มดังอีกครั้ง ไม่ใช่เสียงของใครในห้อง มันดังมาจากชั้นบน ห้องที่ไม่มีใครขึ้นไปนานหลายปี แล้ว ประตูห้องชั้นบน ก็ค่อยๆเปิดออกเอง อย่างช้า หาหะ ไร้เสียง ทุกคนเงยหน้าขึ้นพร้อมกัน และได้ยินเสียงนั้นชัดเจน เสียงกระซิบแผ่วเบา เหมือนกำลังขับกล่อมใครสักคนว่า เสียงกระซิบแผ่วเบา เหมือนกำลังขับกล่อมใครสักคนว่า ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวก็ได้อยู่ด้วยกันตลอดไป น้ำเสียงนั้นเย็นเยียบ ลึก และแฝงความเศร้าปนหลอน เด็กหญิงกรีดร้องสุดเสียง พลางเอามือปิดหู ตัวสั่นเทา พี่ศักดิ์ตะโกนถาม มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เด็กคนนี้เป็นใครแล้วคนที่เธอพูดถึงคือใคร ไม่มีใครตอบ เจ้าหน้าที่ตัดสินใจขึ้นไปยังชั้นบน แต่เพียงก้าวแรกที่เหยียบบันไดไม้ เสียง เหมือนคนหายใจแรง ดังขึ้นจากเหนือหัว หอบถี่ เหมือนโกรธ เหมือนไม่พอใจ แสงไฟฉายสาดไปทั่วทางเดิน พบกับรอยมือเปื้อนเลือด ลากยาวไปตามกำแพง พี่ศักดิ์รู้สึกเหมือนหูอื้อ ภาพตรงหน้าเริ่มพร่าเลือน หัวใจเต้นแรงจนแน่นหน้าอก เด็กหญิงเอ่ยเสียงเบา เหมือนสวดท่องอะไรบางอย่างซ้ำ หาหะ ไม่ใช่ภาษาที่เข้าใจ เสียงกระซิบนั้นกลับมาอีกครั้ง ใกล้ขึ้น ชัดเจนขึ้น คราวนี้พูดว่า อย่าพาเธอออกไป ที่นี่คือบ้านของเธอแล้ว เสียงนั้น ไม่ใช่เสียงของเด็กหญิง ไม่ใช่เสียงของพี่ศักดิ์ ไม่ใช่ใครในห้อง แต่ดังขึ้น จากข้างในตัวบ้าน จากทุกมุม พร้อมกัน จากทุกมุม พร้อมกัน เหมือนบ้านทั้งหลัง กำลังพูด กำแพงส่งเสียงครวญครางเบา หาหะ พื้นไม้เริ่มลั่นเอียด เพดานมีฝุ่นปลิวร่วงลงมาเป็นสาย ไฟฉายในมือตำรวจกระพริบอีกครั้ง ก่อนจะดับสนิท ห้องทั้งหลังเงียบงัน มืด หนาว และว่างเปล่า วินาทีนั้น พี่ศักดิ์รู้ได้ทันทีว่า บางสิ่ง ไม่ต้องการให้ใครออกไป เด็กหญิงหันมามองเขา ช้า หาหะ ด้วยสีหน้าแปลกประหลาด เธอยิ้ม ยิ้มที่ไม่ควรอยู่บนใบหน้าเด็กอายุเท่านี้ แล้วพูดด้วยเสียงที่ไม่ใช่ของเธอ เสียงแหบแห้งเก่าและลึก เขาไม่เคยไปไหน เขาอยู่ที่นี่มาตลอด ก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบ สนิท ไม่มีแสง ไม่มีเสียง ไม่มีใคร ขยับ เหลือไว้เพียงกลิ่นเน่า อบอวลอยู่ในบ้าน ไม่จางหาย และที่บันไดชั้นบน มีรอยเท้าเปื้อนโคลน ค่อยๆปรากฏขึ้นทีละก้าว ทีละก้าว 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 รอยเท้านั้น เหมือนเดินลงมา ตรงสู่ห้องนั่งเล่น แม้ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แม้ไม่มีเงาใดปรากฏ แต่เสียงของฝีเท้า ยังดังชัดบนไม้แห้งผุ พี่ศักดิ์ตัวแข็ง ขาไม่ขยับ สายตาจับจ้องไปยังบันได เจ้าหน้าที่พยายามเรียกกำลังเสริมอีกครั้ง แต่สัญญาณหายไป โทรศัพท์ดับสนิท ทุกเครื่อง เด็กหญิงนั่งนิ่ง เธอไม่พูดอีก ไม่ร้องไห้ ไม่สบตาใคร เธอแค่นั่งยิ้ม รอยยิ้มที่กว้างขึ้น ช้า หาหะ พร้อมกับเสียงกระซิบ ที่เริ่มวนซ้ำ ดังก้องไปทั่วบ้าน เขากลับมาแล้ว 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 ประตูบ้านที่ควรจะปิด เปิดออกช้า หาหะ เอง สายลมเย็นวูบหนึ่งพัดเข้ามา พร้อมกับเงาดำสูงใหญ่ ที่ปรากฏอยู่เพียงเสี้ยววินาที ตรงขอบบันได ก่อนทุกอย่างจะดับวูบ อีกครั้ง ก่อนทุกอย่างจะดับวูบ อีกครั้ง ความมืดกลืนกินทุกสิ่ง เหลือเพียงเสียงหายใจ ช้า หนัก เย็นเยียบ ฝีเท้า หยุดอยู่หน้าห้องนั่งเล่น พี่ศักดิ์หอบหายใจ เขารู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาล ราวกับมีบางสิ่งยืนอยู่ตรงหน้า แต่เขาไม่กล้าหันไปมอง เพดานเริ่มแตกร้าว ผนังสั่น บ้านทั้งหลังเหมือนจะหายใจเองได้ เจ้าหน้าที่สองนายยืนข้างกัน แต่ทันใดนั้น หนึ่งในนั้นก็ถูกกระชากหายเข้าไปในความมืด โดยไม่มีเสียงใดออกจากปากเขา อีกคนวิ่งหนี แต่ประตูปิดลงทันที ล็อกสนิท เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง คราวนี้กระชิบชิดหูพี่ศักดิ์ ตอนนี้ บ้านหลังนี้ เลือกเธอแล้ว เด็กหญิงลุกขึ้นยืน ค่อยๆเดินเข้าไปในมุมมืดของห้อง หันกลับมามองเขาเป็นครั้งสุดท้าย เธอยังคงยิ้ม แล้วพูดว่า ถ้าอยากรอด อย่าหันหลังกลับไป แต่อะไรบางอย่าง กำลังแตะที่บ่าเขา เบาๆ เย็นเฉียบ เย็นเฉียบ เหมือนน้ำแข็งไหลผ่านกระดูก พี่ศักดิ์กลั้นหายใจ หัวใจเต้นถี่รัว มือเขาเย็นจนชา สัมผัสนั้นนิ่ง ไม่มีแรงบีบ แต่หนักพอให้รู้ว่ามันอยู่จริง เขาหลับตาแน่น ไม่กล้าหัน คำของเด็กหญิงยังดังก้องในหัว อย่าหันหลังกลับไป แต่สมองเขาต่อต้านคำสั่งนั้น ความสงสัยกัดกินจิตใจ ถ้ามันคือสิ่งที่ตามหลอกหลอนเขามาทั้งชีวิต ถ้ามันคือตัวจริง มือที่แตะบ่า เริ่มล่าช้าๆไปตามต้นคอ ลมหายใจเย็นๆเป่ารินที่ใบหู แล้วเสียงนั้นก็กระซิบอีกครั้ง ใกล้กว่าเดิม ลึกกว่าเดิม รู้ไหม ทำไมถึงได้กลิ่นศพ พี่ศักดิ์ตัวแข็ง เสียงในหัวตะโกนห้าม แต่ร่างกายเขา ค่อยๆหันกลับไปช้า หาหะ แสงสลัวจากนอกหน้าต่าง เผยให้เห็นเงาบางอย่าง สูง ผอม ใบหน้าเลือนราง แต่มีรอยยิ้มที่บิดเบี้ยว พร้อมดวงตากลวงโบ ที่จ้องลึกเข้ามาในดวงใจเขา ก่อนที่ทุกอย่างในโลกของเขา จะดับลงอีกครั้ง พร้อมกลิ่นเน่าที่ฟุ้งจนแทบหายใจไม่ออก พร้อมกลิ่นเน่าที่ฟุ้งจนแทบหายใจไม่ออก พี่ศักดิ์ทรุดตัวลง มือคว้าคอเสื้อแน่น เหมือนมีใครมาบีบคอเขาไว้ เสียงในหัวดังอื้ออึง ภาพรอบตัวหมุนวน ทุกอย่างสั่นคลอน แสงวาบหนึ่งกระพริบขึ้นจากไฟฉายที่ร่วงกับพื้น เผยให้เห็นเงาดำหลายเงา ยืนรายล้อมอยู่รอบตัวเขา เงาเหล่านั้นนิ่งสนิท ไม่ขยับ ไม่มีหน้า ไม่มีเสียง มีเพียงเสียงหนึ่ง เสียงเดิม เสียงที่ฟังดูเหมือนคนคุ้นเคย มันเอ่ยแผ่วเบา เหมือนกระซิบตรงกลางอก ที่นี่คือบ้านหลังสุดท้ายของทุกคนที่ลืม ลืมว่าเคยทำอะไรไว้กับคนที่อยู่ก่อนหน้า พี่ศักดิ์เบิกตากว้าง ความทรงจำเก่าๆวูบกลับเข้ามาในหัว ตอนเด็ก เสียงร้องขอความช่วยเหลือ เสียงเคาะจากผนัง เสียงใครบางคนที่แม่บอกให้อย่าไปสนใจ เขาเคยได้ยิน แต่ไม่เคยตอบกลับ ไม่เคยช่วย และคนในผนัง อาจไม่ได้มีแค่ศพเดียว ขณะความจริงเริ่มชัด บ้านทั้งหลังก็ส่งเสียงดัง ครืนหนู พื้นไม้ยุบลงทีละแผ่น ฝ้าเริ่มแตกร้าว ฝุ่นปลิวว่อนเหมือนพายุพัด เสียงหัวเราะเบาๆดังประสานกันหลายทิศทาง เหมือนเด็กหลายคน หัวเราะในความมืด พร้อมประโยคสุดท้าย ที่ดังก้องกังวาน ยินดีต้อนรับกลับบ้านพี่ศักดิ์ พี่ศักดิ์นิ่งงัน หัวใจเต้นช้าลง ทุกเสียงรอบตัวเหมือนค่อยๆ จางหาย บ้านทั้งหลังกลับสู่ความเงียบอีกครั้ง ไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีเสียงกระซิบ ไม่มีฝีเท้า เหลือเพียงความว่างเปล่า เด็กหญิงหายไป เจ้าหน้าที่ที่เหลือก็หายไป ทุกอย่างเงียบ ราวกับไม่เคยมีใครอยู่ที่นี่ แสงแดดยามเช้าสาดผ่านหน้าต่างเข้ามา กระทบใบหน้าพี่ศักดิ์ที่นอนอยู่บนพื้นไม้ เขาลืมตาช้า หาหะ ยังคงหายใจ ยังมีชีวิต บ้านกลับมาสงบ กลิ่นเหม็นหายไป รอยเลือดรอยมือทุกอย่างหายเกลี้ยง เหมือนทุกอย่างเป็นเพียงฝันร้าย แต่ที่กลางห้องนั่งเล่น มีกล่องไม้ใบหนึ่ง เก่า เปื้อนฝุ่น และเปิดอยู่ ข้างในมีกระดาษแผ่นหนึ่ง เขียนด้วยลายมือเด็กว่า ขอบคุณที่ฟังเสียงพวกเราสักที พี่ศักดิ์นั่งนิ่งมองกระดาษแผ่นนั้น น้ำตาเริ่มไหลโดยไม่รู้ตัว เขาลุกขึ้น เดินออกจากบ้าน ไม่หันกลับไปมองอีกเลย ทิ้งไว้เพียงบ้านหลังเก่า ที่ยืนอยู่เงียบ หาหะ ท่ามกลางแดดอ่อนยามเช้า และในความเงียบงันนั้น ถ้าเงี่ยหูฟังดี หาหะ ยังคงได้ยินเสียงหัวเราะเบา หาหะ แว่วมาจากในผนัง จบบริบูรณ์